นี่ฮิเมโกะ คือว่า
หืม
เรื่องที่ฉันจะบอกนะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยล่ะนะ
เรื่องอะไรเหรอ
คือ เราก็รู้จักกันมานานแล้วใช่ไหมล่ะคะ องค์หญิงของฉัน
ใช่ใช่ททำไมเหรอ
ฉันแค่อยากจะบอกว่า ฉันมีความรู้สึกหนึ่งที่รู้สึกกับเธอมานานแล้วล่ะ ยิ่งอยู่กับเธอ ยิ่งได้รู้จักกับเธอ ได้คุยกับเธอ ได้มองหน้าเธอแบบนี้ในทุกๆวัน ความรู้สึกนี้มันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
แซฟไฟร์
ฮิเมโกะ ความรู้สึกนี้ทำให้ฉันรู้ว่า เธอโคตรน่าสมเพชเลย <laughs> ว่างั้นไหม ฮิเมโกะจัง
หมายหมายความว่ายังไงน่ะ
แหมแหมเธอเป็นอะไรน่ะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ทีนี้ก็ไม่มีใครมาขวางแล้ว นี่เป็นเรื่องสำคัญมากเลยล่ะนะ ถอยทำไมล่ะ ไม่มารับของขวัญจากฉันก่อนหรอ
เธอเธอจะทำอะไรน่ะเธอเธอคงไม่คิดจะทำแบบนั้นกับฉันใช่ไหม
ฉันจะบอกอะไรดีๆให้ก็แล้วกันนะ ยูเมโนะฮิเมโกะ ที่ฉันทำกับเธอทั้งหมด มันก็เป็นแค่แผนในการทำภารกิจของฉันก็เท่านั้นแหละนะ ถ้าถามว่าเมื่อไหร่ ฉันขอพูดชัดๆให้เข้าใจเลยนะ ตั้งแต่แรก
อย่าอย่าเข้ามาใกล้นะ
ฉันไม่อยากให้เธอเจ็บมากหรอกนะ เพราะงั้นก็อยู่นิ่งๆซะละ ไม่งั้นใบหน้าสวยๆของเธออาจจะมีตำหนิก็ได้นะ <laughs> ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ฆ่าเธอหรอก แต่เธอจะรอดหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ถ้ามีคนมาช่วยไว้ทันนะนะ <laughs>
อย่าอย่านะ
อ๋อ ถ้าเธอรอดไปได้ และเรื่องของฉันหลุดออกไป เรื่องในตอนนั้น ตอนที่เธอฆ่าเธอคนนั้น อาจจะหลุดออกมาก็ได้ คนอื่นๆเขาจะมองเธอยังไงนะ แหมคงน่าสนุกไม่เบาเลยล่ะ ขอให้โชคดีนะ องค์หญิง <laughs> Good night นะคะ